ไปดูเรื่องของการประชุมครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยจังหวัดตรังประกาศศักยภาพ ในฐานะเจ้าภาพการประชุมระดับมุขมนตรี และผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งที่ 22 หรือ CMGF ภายใต้กรอบความร่วมมือ IMTGT ที่มีอินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาเชิงพื้นที่ในระดับอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืนนะครับ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ในปีนี้ไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับมุขมนตรี และผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งที่ 22 หรือ CMGF ภายใต้กรอบความร่วมมือการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือ IMTGT โดยมีผู้แทนจาก 14 จังหวัดภาคใต้ของไทย รวมถึงผู้แทนจากประเทศมาเลเซีย และอินโดนีเซียเข้าร่วม การประชุมครั้งนี้มุ่งเน้นการหารือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนใน 3 มิติ ได้แก่เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ขณะเดียวกันยังครอบคลุมถึงความร่วมมือหลากหลายมิติ ตั้งแต่การพัฒนาเมืองสีเขียว การส่งเสริมการค้าการลงทุน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมและโลจิสติกส์ ไปจนถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านการศึกษา การวิจัย และการแลกเปลี่ยนบุคลากร นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาอนุมัติ 19 โครงการใหม่ เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือในระดับท้องถิ่น โดยมีโครงการที่น่าสนใจในจังหวัดตรัง เช่น โครงการมารีนาชุมชนกันตัง เพื่อพัฒนาท่าเรือ ยกระดับการท่องเที่ยวทางทะเล การอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่เมืองเก่าตรัง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายาก เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกัน และที่โดดเด่นที่สุดคือจังหวัดตรังได้เสนอโครงการพัฒนาท่าอากาศยานนานาชาติตรัง เพื่อผลักดันให้เกิดเที่ยวบินตรงจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีเป้าหมายเพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงภูมิภาค IMTGT
สภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับสภาพัฒน์เนี่ยนะครับมอบหมายนะครับให้จังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ได้เห็นศักยภาพของจังหวัดตรังว่าพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพได้ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับพื้นที่จังหวัดตรังนะครับให้ ต่างชาติได้รับทราบนอกเหนือจากประเทศไทยแล้วนะครับ ในส่วนของการประชุมนะครับในประเทศไทยนะครับประชุมไปแล้ว3ครั้ง นะครับเพื่อตกผลึกว่าจะมีการติดตามงานแล้วก็มีการเสนอโครงการใหม่อะไรบ้างนะครับ วันนี้ประชุมนะครับเป็นครั้งที่ 22 ก็จะมีการติดตามงานโครงการที่มีการประชุมไปแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับความร่วมมือของ 3 ประเทศก็มีทั้งหมด 25 โครงการ ของจังหวัดตรังก็จะมีการรายงานความคืบหน้าเรื่องของ การสร้างท่าอากาศยานนานาชาตินะครับซึ่งเสร็จสิ้น 100% ไปแล้วนะครับในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการเสนอโครงการใหม่บรรจุอยู่ในแผนของ IMTGT นะครับส่วนของจังหวัดตรัง 3 โครงการได้แก่โครงการมารีนาชุมชนที่กันตังนะครับเพื่อรองรับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวนะครับส่วนที่ 2 โครงการส่งเสริมการอนุรักษ์พัฒนาบริเวณเมืองเก่าตรังส่วนที่ 3 คือโครงการศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายากซึ่งโครงการตรงนี้ นอกจากจะตอบโจทย์พื้นที่แล้วก็ต้องตอบโจทย์ในมิติของการพัฒนา 3 ประเทศด้วยนะครับครั้งนี้ก็คือตอกย้ำว่า 3 ประเทศเนี่ยจัดมา 22 ครั้งเนี่ยครับก็ยังคงเดินหน้าต่อ ยังต้องยืนหยัดเดินหน้าต่อในเรื่องของการ ร่วมมือทางเชิงเศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรมนะครับ
การประชุมระดับมุขมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัด CMGF ที่จังหวัดตรัง ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือ IMTGT ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ผลการหารือในครั้งนี้จึงช่วยยกระดับบทบาทของประเทศไทยบนเวทีอนุภูมิภาค อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือในหลากหลายมิติ ทั้งเศรษฐกิจ การลงทุน การท่องเที่ยว และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมล้วนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับภูมิภาค การประชุมระดับมุขมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งที่ 22 หรือ CMGF ในฐานะเจ้าภาพจังหวัดตรัง ได้แสดงบทบาทสำคัญของประเทศไทยบนเวทีอนุภูมิภาค แสดงถึงพลังความร่วมมือของทั้ง 3 ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย ที่จะช่วยต่อยอดโอกาสทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สิ่งนี้ยืนยันได้ว่าหากประเทศเพื่อนบ้านร่วมมืออย่างจริงจัง ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และเป็นรากฐานสำคัญเพื่ออนาคตที่ดีของประชาชนในอนุภูมิภาค IMTGT ได้อย่างแท้จริง